เครื่องซักผ้าราคาหลักร้อยเอ็ด
สิบ
สิบเอ็ด นี้ใครที่เล็งเครื่องซักผ้าไว้ได้สักเครื่องแต่ยังลังเลอยู่มาดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
อยาก
วันนี้หมอได้เครื่องซักผ้ามินิของโฮเด็กมาราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นปกติเวลาที่เราซักผ้ามันก็ต้องแยกผ้าขาวกับผ้าสีใช่ไหมคะทุกคนปัญหาของเหมียวก็คือในแต่ละรอบเนี่ยผ้าขาวน้อยมากพอต้องมาแยกซักอีกรอบเนี่ยมันก็เปลืองไฟเสียดายนะความที่ถังมันกว้างเนี่ยก็ต้องใส่น้ำเยอะไปด้วยกว่าจะท่วมผ้านี้หมอก็เลยตัดสินใจถอยเครื่องซักผ้ามินิมาหนึ่งเครื่องเลยนี้สามารถใช้ทั้งซักแล้วก็ปั่นแห้งได้ด้วยในเครื่องเดียวกันจุในการซักจะอยู่ที่
ค่ะ คือ ปัญ แล้ว เพราะ วัน ตัว ความ
สี่กิโลครึ่งรายละเอียดเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าซักเสื้อผ้าผู้ใหญ่ได้
ใน
สองถึงสาม ตัว เสื้อผ้าเด็กได้ สามถึงห้า ตัว
แต่
เหมียวใส่กางเกงขาสั้นไปสอง กางเกงขายาวหนึ่ง เสื้อยืดอีกสามแล้วเป็นหกแล้วก็เหมือนเหลือๆเลยค่ะ
รวม ดูแล้ว
น่าจะใส่ได้ แล้วถ้าถามว่าปั่นแรงไหมก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนเครื่องเนี่ยเขาจะมีปุ่มเดียวนะคะ
อีก ตัว
สามารถใช้ปุ่มนี้หมุนเพื่อปั่นซักแล้วก็ปั่นแห้งได้เลยที่เราซักเนี่ยให้ยกท่อระบายน้ำขึ้น
เวลา
แล้วเวลาที่เราต้องการปล่อยน้ำหรือต้องการปั่นแห้งเนี่ยให้เอาท่อระบายน้ำลงส่วนเวลาปั่นแห้งจะใส่ผ้าได้น้อยกว่าตอนซักเนื่องด้วยขนาดตะกร้าที่เขาให้มารายละเอียดเขียนไว้ว่าใส่ได้สองชิ้นแต่เหมียวใส่ได้สามเลยนะ
ค่ะ ใน
แล้วถ้าถามว่าสั่นไหมก็ตามนี้ค่ะอยากให้ทุกคนนึกถึงตอนที่เราปั่นเครื่องซักผ้าใหญ่ถ้าเราวางผ้าไม่ดีเนี่ยเครื่องจะสั่นเยอะมากเลยค่ะถ้าเราวางผ้าโอเคหน่อยเครื่องก็จะสั่นน้อยลงถ้ากลัวเครื่องจะวิ่งเนี่ยก็สามารถหาอะไรมาทับด้านบนได้ค่ะแอบกระซิบว่า
นะ ค่ะ ถ้าเรา แต่ แต่ ค่ะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ราคาดีมาก ใครสนใจพิกัดที่เดิมนะคะ